สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังข่าวจากทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งสอง สถานีวิทยุเพื่อสันติสุขและการพัฒนาโดยกองบัญชาการกองทัพไทยด้วยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยสำนักงานพัฒนาภาคสี่ส่วนหน้าศูนย์การเรียนรู้ด้านหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษาสำนักงานพัฒนาภาคสี่ส่วนหน้ากระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีนายสนั่นสนธิเมืองและนายเอกพงษ์มูสิกะเจริญผู้อำนวยการกองส่งเสริมคณะอาจารย์มอ.ปัตตานีและส่วนราชการเข้าร่วมให้การต้อนรับแพทย์หญิงเพชรดาวโทมินา ลงพื้นที่เป็นประธานเปิดการสร้างการรับรู้และเครือข่ายความร่วมมือภายใต้โครงการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมเพื่อการบริหารจัดการฟาร์มและสร้างเป็นอัตลักษณ์ให้กับผลิตภัณฑ์ปศุสัตว์ภาคใต้ชายแดนปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และได้มาร่วมปลูกพืชอาหารสัตว์มันสำปะหลังต้นหม่อนต้นกระถินในแปลงสาธิตณศูนย์การเรียนรู้ผู้เลี้ยงโคเนื้อนทพ บ้านปิยาหมู่สามตำบลปิยามุมังอำเภอยะหริ่งจังหวัดปัตตานีและจัดชุดส่งเสริมอาชีพจังหวัดยะลาร่วมกับนายอาแดนานาดีประธานกลุ่มผู้เลี้ยงโคเนื้อนทพ กลุ่มเปาะเซ้งโดยติดตามลูกโคเกิดสายพันธุ์บรามันเพศผู้อายุหนึ่งเดือนและได้มอบแร่ธาตุก้อนรวมไปถึงแนะนำวิธีการดูแลแม่โคหลังคลอดให้กับนายลาซิเถาะสมาชิกกลุ่มผู้เลี้ยงโคเนื้อนทพ ณ บ้านเลขที่ สี่สิบเจ็ดทับสาม หมู่หนึ่ง บ้านเปาะเซ้ง ตำบลเปาะเซ้ง อำเภอเมือง จังหวัดยะลา จบข่าว พันจ่าอากาศเอกหญิงสริปะมลีอ่าน